ทางด้านกกต.นั้นได้มีการเผยแพร่นโยบายหาเสียงของ70พรรคนะครับซึ่งได้มีการ ชี้แจงเนี่ยตามมาตรา 57 พรบว่าด้วยพรรคการเมืองครบทั้ง70พรรคการเมืองแล้วนะครับโดยทุกพรรคนั้นส่งในกำหนดเวลาแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางด้านกกต.นั้นก็ให้ สามารถแต่ละคนเนี่ยไปดาวน์โหลด
ครับ
ที่อยากจะดูรายละเอียดนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าสำหรับพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยมีถึง70นโยบายนะ ฮะ
พรรคเดียวเนี่ยนะ
70นโยบาย นะครับ พรรคเพื่อไทยนั้น70นโยบายใช้วงเงินเนี่ยนะฮะที่จะต้องใช้เนี่ย3ล้านล้านฮะ
โอ้ สูงมาก
70 นโยบายเนี่ยใช้วงเงิน3ล้านล้านบาท
ครับ
แล้วก็เฉพาะเงิน 10,000 บาทที่บอกว่าจะแจกใส่กระเป๋าดิจิตัลเนี่ย 5.6 แสนล้าน แล้วก็ไปแจงที่มาที่ไปของเงินเนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆลงรายละเอียดกันครับ
ครับ ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเราเจาะมาตรงนี้ก่อนนโยบายที่เป็นไฮไลท์ของเขาแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยนะครับแจกเงินคนละ 10,000 บาทรวมแล้วเนี่ยที่เขาชี้แจงเขาบอกว่าจะใช้เงิน 560,000 ล้านบาทที่มาของเงินมาจากไหน 1. ประมาณการรายได้ของรัฐที่เพิ่มขึ้นในปี 67 จำนวน 260,000 ล้านบาท 2. ภาษีที่ได้มาจากผลคูณต่อเศรษฐกิจจากนโยบายจำนวน 100,000 ล้านบาท 3. การบริหารจัดการงบประมาณ 110,000 ล้านบาท 4. การบริหารงบประมาณด้านสวัสดิการที่ซ้ำซ้อน 90,000 ล้านบาทโดยสามารถปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมและตามสถานการณ์ด้านการคลังของประเทศเขาว่าอย่างนี้เขาออกมา4ข้อนะฮะ
ครับ
ไอ้ข้อแรกเห็นชัดได้จะใช้เนี่ยงบของรัฐที่เพิ่มขึ้นก็คือ 260,000 ล้านบาท 2. ภาษีที่ได้มาจากผลคูณ อันนี้เอาจริงไม่เคลียร์นะฮะ
คือจากผลคูณต่อเศรษฐกิจก็คือจากเนี่ยนโยบายที่เขาจะแจก 10,000 น่ะ
ที่ปล่อยออกไป รอบแรก
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะได้ภาษีเนี่ยกลับมาเนี่ยราวๆ100,000 ล้าน
คือที่ว่ามันไม่ชัดเนี่ยคือว่าแล้วถ้ามันไม่ได้อย่างนั้นล่ะ กกต.จะว่ายังไงล่ะฮะเนี่ย
คือเป็นเม็ดเงินที่ วาดวิมานเอาไว้ว่าจะได้ แต่ไม่ได้ให้เหตุผลว่าแล้วถ้าไม่ได้จะทำยังไง
เดี๋ยว ใช่ซึ่งมันแตกต่างกับพรรคอื่นมากเดี๋ยวคุณผู้ชมลองค่อยๆฟังพร้อมๆกันไปนี่นะฮะส่วนความคุ้มค่านะครับและก็ประโยชน์ของการดำเนินการนโยบายดังกล่าวเนี่ยพรรคเพื่อไทยบอกว่าประชาชนเนี่ยได้รับเงินดิจิทัลก้นถุงเป็นประโยชน์สูงสุดต่อการกระตุ้นและการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเกิดเงินหมุนในทุกพื้นที่ทั่วประเทศซึ่งทำให้เศรษฐกิจเนี่ยขยายตัวอย่างเท่าเทียมและขยายตัวสูงกว่าเม็ดเงินที่ใช้ประชาชนทุกคนมีกระเป๋าเงินดิจิทัลซึ่งจะทำให้เป็นประโยชน์ต่อมาตรการทางการคลังในอนาคตเพราะสามารถใส่โปรแกรมเพื่อระบุเงื่อนไขไปในเงินดิจิตอลได้ทำให้มาตรการทางการคลังมีประสิทธิภาพสูงสุดประเทศเข้าสู่ระบบการเงินรูปแบบใหม่ผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของระบบการเงินโลกภาคธุรกิจได้รับอานิสงส์จากกำลังซื้อประชาชนที่เพิ่มขึ้นอย่างเท่าเทียมทั่วทุกพื้นที่ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับผลกระทบและความเสี่ยงของนโยบายเนี้ยพรรคเพื่อไทยว่ายังไงคุณผู้ชมฟังให้ดีๆนะฮะ ผลกระทบและความเสี่ยงนะฮะ สามารถยกระดับสภาวะทางเศรษฐกิจของประเทศให้พร้อมรับการขับเคลื่อนนโยบายด้านอื่นๆของพรรคเพื่อสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวซึ่งมีผลตอบแทนสูงกว่างบประมาณที่ใช้ เกิดการกระจายตัวของเม็ดเงินในระดับชุมชนทั่วประเทศพร้อมกันสร้างเงินหมุนเวียนและการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ประเทศก้าวเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัลซึ่งมีการขยายตัวสูงเปิดโอกาสสร้างรายได้สร้างงานจำนวนมหาศาลซึ่งมีมูลค่าสูงกว่างบประมาณที่ใช้
นี่คือความเสี่ยงเหรอ
หัวข้อผลกระทบและความเสี่ยง
ในการดำเนินนโยบาย แต่สิ่งที่เขาอธิบายนั้นคือ
เหมือนจะพูดแต่ข้อดีอ่ะ
เขาให้กกต.เนี่ยให้กรอกข้อมูลว่าเอ๊ะหนึ่งคุณจะใช้งบประมาณจากไหนบ้าง นะฮะสองเมื่อทำแล้วเนี่ยมันจะได้ประโยชน์อะไร
ครับ
สามเนี่ยและผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นไงคืออะไร
มีความเสี่ยงอะไรไหม
มีความเสี่ยงอะไรไหม
เอาต้องตอบข้อแรกก่อนมีหรือไม่มีให้ได้ก่อนมีจากด้านไหนหรือไม่มี
นี่ คือถ้าเป็นผมเนี่ยก็จะตอบได้ว่ามันก็มีโอกาสมีความเสี่ยงก็คือหนึ่งภาษีที่จะเก็บได้นั้นอาจจะต่ำกว่าเป้า
อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คาดการณ์
อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คาดการณ์ดังนั้นเนี่ยการใช้งบประมาณตรงนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงเหมือนกันแบบนี้ นะครับแต่นี่ของเขาอธิบายบอกว่าสามารถยกระดับภาวะทางเศรษฐกิจของประเทศให้พร้อมกับการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆด้านอื่นๆของพรรคเพื่อสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวนี่คือผลกระทบและความเสี่ยงนะ
งงกับหัวข้อตกลง ถามไม่ตรงคำตอบหรือตอบไม่ตรงคำถามฮะนี่อันนี้
คืองงเหมือนกันฮะว่าตอนที่กรอกข้อมูลเนี่ย แล้วทำไมถึงกรอกในลักษณะแบบนี้อันนี้มันน่าจะไปอยู่ในหัวข้อของ ผลที่จะได้รับ
ผลที่คาดว่าจะได้รับหรือเปล่า
ผลที่คาดว่าจะได้รับไม่ใช่อยู่ในผลกระทบและความเสี่ยง
เพราะฉะนั้นสิ่งต่อไปที่เราต้องตามกันต่อคือว่าตอนนี้กกต.อยู่ระหว่างการพิจารณาว่านโยบายหาเสียงเนี้ย เป็นไปได้หรือปกปิดข้อมูลควรที่จะแจ้งหรือไม่
ครับ
และเดี๋ยวถ้ากกต.ออกมาบอกว่าไม่มีอะไรทำได้ สบายๆเลยไม่มีอะไรเลย ทุกคนก็อาจจะต้อง ตั้งคำถามกลับไปว่าจริงเหรอ
ก็รอดูแล้วกันว่ากกต.เนี่ยจะว่ายังไงต่อหลังจากสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเขาเสนอไปแล้วนะนี่เรายกมาแค่โครงการเดียวแต่เขามีทั้งหมด70โครงการ แต่ว่าโครงการที่เราต้องยกมาเพราะว่าเป็นโครงการที่คนนั้นกำลังเฝ้าจับตามองไง กับเรื่องของ 10,000 บาทใส่กระเป๋าดิจิตอลเนี่ยนะฮะ ก็คนกำลังจับตาก็ใช้ 5.6 แสนล้าน แต่ว่าของพรรคเพื่อไทยทั้งหมดเนี่ยฮะเบ็ดเสร็จเนี่ยทั้งก้อนแล้วเนี่ยเขาจะใช้งบ3ล้านล้านบาทครับ
70 โครงการ
70 โครงการทีนี้ไปดูรวมไทยสร้างชาติกันบ้างครับรวมไทยสร้างชาตินั้นเปิด3นโยบายสำคัญครับ คือบัตรสวัสดิการพลัส คนละครึ่งภาค2เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใช้งบรวมเนี่ยครับ 1,510,000 ล้านบาท นะ บอกว่าก็ยืนยันไร้ความเสี่ยงนะครับเขาบอกว่าระบุบอกคนหนึ่งเนี่ยก็คือการจัดประชารัฐสวัสดิการมีวัตถุประสงค์เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจแล้วก็กระจายรายได้อย่างเป็นธรรมยกระดับการพัฒนาคุณภาพชีวิตตรงนี้เนี่ยครับก็คือจะจัดให้เนี่ยในวงเงินคนละ 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน2เนี่ยโครงการบัตรสวัสดิการ พลัสเนี่ยนะครับคาดว่าจะใช้ในปีงบประมาณ 2567 มีวงเงินงบประมาณที่ต้องใช้ในโครงการพวกนี้เนี่ยจำนวนเนี่ย 71,000 ล้านบาท
อืม
นี่2เนี่ยนะครับอีกตัวหนึ่งนั้นก็คือโครงการ เรื่องของโครงการอื่นๆที่รวมกันทั้งหมดเนี่ยครับพรรครวมไทยสร้างชาติเสนอโครงการคนละครึ่งภาค2ตรงนี้เนี่ย26 ล้านสิทธิ์วงเงินปีละ 40,000 ล้านบาท เน้นร้านค้าขนาดเล็กหาบเร่แผงลอยด้วยวงเงินที่ต้องใช้เป็นการดำเนินการต่อจากโครงการคนละครึ่งระยะ 5 ตั้งแต่ 1 กันยาปี 65 ไปถึง 31 ตุลาปี 65 จำนวนตอนนั้นเนี่ย26 ล้านสิทธิ์ใช้วงเงินก็คือ 40,000 ล้านบาทคือเขาบอกว่ามันต่อเนื่องจากตรงนั้นนะเขาจะมาทำต่อ
อืม ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยก็มีโครงการที่ 3 คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุระบุวงเงินที่จะต้องใช้เนี่ยนะครับก็คือ 40,000 ล้านบาทดังนั้นเนี่ย3โครงการของเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ใช้ไป 1.5 แสนล้านบาท
อืม
นี่ของรวมไทยสร้างชาติ
เนี่ยเรายกตัวอย่างนะฮะในการเขียนถึงเรื่องของผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินนโยบายเอาแบบชัดๆเลยนะฮะอย่างนโยบายโครงการคนละครึ่งภาค2ที่รวมไทยสร้างชาติเสนอเนี่ยเขาก็เขียนบอกเลยนะฮะว่า แก้ไขผลกระทบและความเสี่ยงโครงการเนี่ยจะมีการปรับเพิ่มระบบ กำกับและระบบยืนยันการใช้งานให้มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นเนี่ย
ครับ
พอถามถึงว่าผลกระทบกับความเสี่ยงในการดำเนินนโยบายคนละครึ่งภาค2เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างมันจะทำยังไงได้ก็เขาจะไปแก้ผลกระทบด้านความเสี่ยงเรื่องของการปรับเพิ่มระบบ
ก็เหมือนกันเนี่ยเขาบอกว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะนะฮะ ประชารัฐบัตรเขาเรียกอะไรแล้วประชารัฐพลัสใช่ไหม
ครับ
ตรงเนี้ยเขาก็เขียนไว้แบบนี้ว่าผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินนโยบายหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าไม่มีความเสี่ยงแต่มีข้อจำกัดในงบประมาณแผ่นดิน
อ่า
2เนี่ยเป็นการใช้เงินจากกองทุนภายใต้การกำกับดูแลและบริหารของคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมซึ่งได้รับการจัดสรรงบประมาณจากรัฐบาลตามปกติและเป็นประจำทุกปี
อันนี้ชัดเจนเลย
3เขาบอกว่าตรงนี้วงเงินสิทธิ์และตรวจสอบคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีความโปร่งใสตรวจสอบได้จึงมีความเสี่ยงด้านการทุจริตต่ำนี่เขาก็จะบอกว่ามันมีความเสี่ยงไม่มีแต่มันจะเสี่ยงต่ำ
เห็นไหม อันนี้ไม่งงแต่ของเพื่อไทยงงจริงๆฮะ
นี่นะฮะ